สวัสดีค่ะนะคะสำหรับเที่ยงของวันที่ 13 พฤษภาคมนะคะ 2564 นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่โควิด ระบาดเนาะ วันนี้ตัวเองก็ทานข้าวเที่ยงแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะก็อยากจะเล่าว่าได้ฟังลิงก์นะคะ ลิงก์ของคนที่ทำธุรกิจประสบความสำเร็จเนี่ย ว่าเขาดูแลเรื่องอะไรบ้างนะ ตัวเองก็รู้สึก โอเคนะคะ ฟังแล้วเก็ตนะคะ ว่าการที่เราจะต้องใช้พลังงานเนี่ย เหมือน2เท่า3เท่าเนาะ เพราะว่า เราจะต้องใช้พลังกายพลังใจในการที่จะทำกิจการงานในชีวิตประจำวันงานหลักของเรานะคะ แล้วก็สิ่งที่เราทำเพิ่มเข้ามาเนี่ย มัน สมรรถภาพร่างกายเนาะด้วยอายุวัย 50 นะคะ 50 แล้วนะคะ เมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่า พอดีมีสิ่งที่ต้องทำคือเรื่องปรับปรุงระบบท่อน้ำที่บ้านนะคะ ประมาณ 3 สัปดาห์นะคะ แต่ด้วยการที่เราต้อง ทำ อย่างอื่นของชีวิตไปด้วยเนี่ย มันทำให้เราเหนื่อยเหมือนกัน เพราะว่าเราต้องไปยกไปดึงนะคะ พอดีตัวเองเป็นคอเสื่อมอยู่แล้วเนาะ มันมีแนวโน้มที่ทำให้อ่อนแรง พอมันเกิดความเมื่อยนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะจัดลำดับความสำคัญของงานที่เรารักอีกสิ่งหนึ่งได้ เราก็จะเหมือน โอ้โหนะคะ จริงๆแล้วก็อยู่ในบรรยากาศนะ แต่บรรยากาศที่เรา ไม่ได้โฟกัส เราก็รู้ว่า ในโลกนี้นะคะ การทำอะไรเรื่อยๆ ไม่มีประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะ มันจะต้องใส่ใจ นะคะ เหมือน ก็มีความรู้สึกเหมือนตัวเองหลุดโฟกัสไปจริงๆนะคะ แต่มันเป็นระยะเวลาแค่เพียง สัปดาห์เดียวเองเนี่ย แต่จริงๆแล้วตัวเองเริ่ม ทำมา 2-3 สัปดาห์ หมายถึงว่าช่วงที่ปรับปรุงนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็รู้วิธีเติมตัวเอง เราก็เริ่มต้นเลยนะคะ ในช่วงที่เรายุ่งนั้นนะคะ เขาจัดงานอะไรบ้างนะคะ ที่เราไม่ได้เข้านะคะ เราก็ไปดูย้อนหลังนะคะ ก็ จากวันที่ 17 เนาะ กลางเดือนเลยนะคะ 17 จนมาถึงเดี๋ยวนี้เนี่ย 17 13 บวกกี่วัน 26 วัน มัน 25 วันเนาะ เรามีความรู้สึกว่า 25 วันเนี่ยเราหลุดโฟกัส ก็เลยนะคะ พอเมื่อวานนี้ได้มาฟังนะคะ ก็เข้าใจนะคะ ดีใจมากเลยนะคะ จริงๆก็มีคนที่เขาทำแล้วเขาประสบความสำเร็จเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ เขาก็มาแบ่งปันไว้เยอะนะคะ แต่เราก็ยังไม่ได้ใช้นะคะ สิ่งที่เขานำมาให้นั้นเนาะ แต่เราก็ค่อยๆเริ่มสะสมบางสิ่งบางอย่างไว้แล้วล่ะ ความรู้โครงการในหัวอะไรเงี้ย แต่เมื่อที่ได้ฟังนะคะ เมื่อคืนนี้จดไว้ด้วยนะ ก็จะต้องกลับไปดูอีก มีความรู้สึกว่างานที่พี่เขาแบ่งปันมาเนี่ย มันสามารถที่จะเอาไปสร้างได้จริงๆนะคะ ตัวเองก็คงจะต้องเริ่มต้นนะคะ ค่ะ ก็เริ่มต้นดูแลสุขภาพก่อนเลยนะคะ เราต้องแข็งแรง เราต้องสตรองนะคะ ไม่งั้นเราลงไปบ้านแล้วเรานี่จะเหนื่อย แล้วก็หมดแรงนะคะ เราก็จะหมกตัวประมาณนี้ ก็โอเคนะคะตะกี้ทานอาหารแล้ว จากการชีวิตประจำวันได้ ตื่นเช้ามาทำกับข้าว มีห่อข้าวเนาะ ดูแลตัวเองให้ได้กินข้าวตรงเวลานะคะ ที่เหลือคือเสริมความแข็งแรง เรื่องของการออกกำลังกาย แล้วก็การพักผ่อน แล้วก็จัดสรรงานลงไปให้มันพอดีนี่แหละ โอเคนะคะ รู้สึกว่าเริ่มจะมีแรงขึ้นมานะคะ เพราะว่าเริ่มใช้ mini stepper นะคะ ปกติการทานอย่างเดียวเนี่ยจะไม่ทำให้เราแข็งแรงขึ้นมาได้นะ เพราะเรายิ่งนั่งนานประสาทมันจะ ส่วนไหนที่ไม่ได้ใช้นะคะ มันจะเสื่อมจริงๆ ที่เขาบอกว่ามันจะหดหายไป เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ เราจะมาเพิ่มพลังด้วย อันนี้คือวานิลาผสมโปรตีนเนาะ มันจะหวาน